ยี่สิบสี่กับสามสิบสามครับอ่า อ่ะเดี๋ยวดูครับคู่นี้ครับร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบ
หนึ่งของประเทศเลยนะครับสาวสิงห์สอโสภิตครับ ปัจจุบันตอนนี้ แต่ก็ยังอยู่ในวงการมวยเลยครับ
อีกคนหนึ่งนะครับ
แหม
ไม่ประมาทนะครับสาวสิงห์โอ้ย้ทิ้งขวาเข้าไป
โอ ย โอ้โหเจอแข้งขวาเสียหลักล้มครับ
ต้องระวังครับ
หลุดครับเจอหมัดขวา โอ้โหถีบหน้าครับบัด เปิดเกมเดินลุยก่อนเลยครับคริสตินคาร์ลอส
ใจ ใจสู้กล้าลุยกล้าแลกครับคริสตินคาร์ลอส
ดูครับเปลี่ยนทรงมวยคล้ายๆกันครับคู่นี้
ครับ แต่ว่าสาวสิงห์นั้นคล่องกว่านะครับ โอ้ดูครับ
ถีบหน้าเลยครับ
นี่ครับโอ้ถีบไปเสียอารมณ์
สมัยเป็นวัยรุ่น
ก็ เป็นระดับทีมชาติไทยนะครับ เสียงหล่อครับ
ทำลายจังหวะ ถีบหน้าอีกทีนึง
ถีบหน้าอกครับ ถีบต้นขาถีบได้หมดครับ
นี่ครับพอวงในนี่ก็ล็อกแน่นนะครับตีครับโอ้โห ดูครับพยายามจะเดินเสี่ยงวงในนะครับคริสตินคาร์ลอส ถีบครับโอ้โหลูกนี้เสียหลัก โอ้ถีบหน้าอีกแล้ว งัด
ยังไงต้องลุยครับไม่ลุยไม่ได้โอ้โหเคาะลำตัวครับ
ระบบหายใจมีปัญหาแน่นอนครับแบบนี้
ก็สำคัญยังกังวลอีกครับเจอกับสาวสิงห์จอมมวยของแดนสยามนะครับดูครับ
ต่อยก็ไม่โดน
เข้ามานะครับ สู้ดีเหลือเกินครับแต่ว่าเห็นชัดเจนครับฝีไม้ลายมือของสาวสิงห์
แต่ถีบลูกนี้ลงไปก้นจ้ำเบ้าเลยครับ
อ่ะ ครับ ก็ เอฟ ซี ของสาวสิงห์ก็รอฟังข่าวดีนะครับคลอดเมื่อไหร่ น้องวินเนอร์จะมีน้องสาวแล้วครับครอบครัวถือว่าเป็นลูกหลานของคนมวยครับครอบครัวของช่องแปดครับ
ฟันกันสุดๆไปเลยนะครับ โอ้โหสามยกเต็มๆ แต่ตอนนี้ เราได้ผู้ชนะแล้วครับ กรรมการทั้ง สาม ท่านนะครับ ให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด And your winner by unanimous decision, Red Corner.
ไม่มีปัญหาครับสาวสิงห์สอโสภิตครับวันนี้เอาชนะคะแนนคริสตินคาร์ลอสจากสหรัฐอเมริกาไปได้ครับ